ฮอดนางล่ำนางล่ำมีจะคนเนาะค่ะ มี10 คน โอ้นางล่ำกับบ่เมื่อยเนาะ บุญฮอดยอดเกี้ยว ทางไกลเลี้ยวกะเที่ยวมาหากะย้อนบุญวาสนา สู่พลาให้มาจองนาวฮอดมือสมมา บูชาพลับนับเป็นบุญเฮาตามฮีตามคองเฮ็ดน้ำผู้เฒ่ามาพ่อผู้บ่าว อ่อนซ้อนเด บิวจิตรฉรีญาต้องบอกว่ามือนี้เป็นมือที่ ภูมิใจและก็ดีใจที่สุดในชีวิตของศิลปินหมอลำคนหนึ่งค่ะ ที่ได้มาร่วมการร่วมงานได้ไม่รวมบุญร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนำพี่น้องขอนแก่นนะคะ บิวจิตรฉรีญาเป็นคนอุบลราชธานี แต่ว่าได้มารวมประเพณีแห่พลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพี่น้องขอนแก่นนะคะได้มาเอาบุญนำพี่น้องขอนแก่น ถือโอกาสนี้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานพี่น้องขอนแก่นเด้อค่ะเด้อ ฝากจากคนในเอาอาจารย์บิ๊ก
ว่าแม่นเว้าผู้เดียวสิแล้ว <laughs> เป็นบุญหมู่ที่เฮาสองคนครับผม ได้รับ ทางคำสั่งจากท่านเจ้าอาวาสเนาะ เพิ่นให้ประพันธ์เพลงว่อนหักบุญพลับ ผู้ใดห้องเพิ่นกับว่าเอาเพิ่นอยากได้บิวจิตรฉรีญาห้องแมนครับก็เลย ประจบเหมาะกับครบ500 ปีองค์พลับพอดีบุญหลายสายยาวบิ๊กภูมิลินบิวจิตรฉรีญาบิวจิตรฉรีญาเพิ่นก็เอิ้นซื้อมึงยามใดเอิ้นผิดยามนั้น แนวนักห้องพี่บ่าเนาะ ฝากเนื้อฝากตัวครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณสุขูสุคนมาเอาบุญร่วมกันเนาะคุณบิวเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งขั้นพอกันอยู่ใสพ่อบิวพ่อบีกะเอิญใส่เนเด้อฝากไปลูกไปหลานชาวขอนแก่นมือนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ให้คอยเปิดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยบัดนี้ เฮ้ยไปบ่ได้ขี่ตัวนะเด้บาทนี่เออมาแล้ว อยู่รถตู้แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแห่พระรับน้ำข่อยนี่แหละณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปไปไป อุ้ย สุดสุดคือว่าใด ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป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  ท่านจะได้พบกับ ศิลปินผู้มากความสามารถมา ท่านจะได้พบกับ ศิลปินที่พี่น้องรอคอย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  ขอเสียงปรบมือต้อนรับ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  กับการมาของ น้องวิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์